เออพูดอะ
ติ๋วด้วยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ
ผักนี่ใส่
ลาว ที่ใส่ถาดเลยเด้อพี่น้อง นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เจอกันอีกมื้อนะครับมื้อนี้
วันนี้เขาคั่วพี่น้อง
เข้าครัวนะครับบ่ได้เข้าป่าพี่น้อง
<laughs> บ่ได้เขาปลา
เดี๋ยวเพราะว่าเพื่อนๆเนาะพี่ๆน้องเอฟ
แกงเห็ดละโงก
ซี ว่า ให้แกงเห็ดละโงกบ่แม่นแกงเห็ดละโงกดอกว่าให้แกงเห็ดให้เบิ่งแหน่ก็พอดีเลยก็ไปได้เห็ดละโงกมาเนาะพี่น้องก็เลยมาแกงครับเป็นละโงกขาวนะครับ
ไปจุ่มเด้อพี่น้อง
ละโงกขาวล้วนๆเลยกับผักใส่ผักชะอมผัก ผักติ๋วเนาะผักติ๋วผักอีตูลาวครับผม
ได้ละโงกขาวมาพี่น้องก็เหลือไปจุ่มกับแกงค่ะ
อืม ก็สิแกง ก็สิแกงกินอ่างพี่น้องแหละพี่น้องความหมายก็ได้
กับไข่ <laughs> เฮ็ดเผิงเขาเลยดอกเดียว
<laughs> เห็ดเผิ่ง ได้ดอกเดียวดอกงามเนาะนี่ไหม เห็ดเผิ่งเขาดอกงามครับพี่น้องเออแซ่บ
แสบแห้งเลยพี่น้องเฮ็ดเผิงมัน
หวานครับ
หวาน
เดี๋ยวก็ไปชม เชฟของเราเด้อครับสาวจิมว่าสิเฮ็ดจั่งใด
เครื่องเคียงเฮามีบ่หลายดอกค่ะพี่น้องก็มีหอมกระเทียมแล้วก็พริกสด
อืม อืมน้ำปลาร้า
แล้วก็น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกเฮาเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องผักติ้วค่ะ
ผักติ๋ว
ผักขาใบชะอมค่ะพี่น้อง แล้วก็ใบตูลาวเฮาค่ะใบตูดีเฮาเนาะ น้ำยะนางมื้อนี้สิแกงใส่ยะนางเด้อค่ะแบบลาวๆบ้านเฮา
แกงแบบ ลาวๆเนาะ แกงแบบบ้านๆลาวๆนะครับนี่น้ำยานางเพราะว่า ให้เข้มข้นเนาะแม่นบ่
ให้น้ำเขาเข้มข้นพี่น้อง
เออ ปกติเขาก็จะแกงใส่แต่พวกหน่อไม้ใส่หยังเนาะนี่เราสิแกงใส่
แกงใส่เห็ดเด้อ
ใส่เห็ดพี่น้อง
โอ้ ลืม
ลืมหยัง
บักบวบสิใส่บักบวบน้ำเด้อค่ะ
บักบวบ เออบักบวบก็มีแม่นบ่เก็บมาแล้วตั่ว
ใส่บักบวบอ่อนน้ำจังน้อยให้ให้น้ำเขาออกหวานๆจังหน่อย
ให้มันได้หลายกว่าเก่า
อ่าให้มัน
<laughs>
ออกหวานๆใส่บักบวบ
เออ
พี่น้อง
นี่บวบพี่น้อง
บวบเก็บมาอยู่สวน
บวบหอมเด้อครับบวบหอมปลูกไว้อยู่สวน
ปลูกไว้อยู่สวนปลูกก็ได้กินนะคะ
อืมสวนก็บ่ค่อยได้เบิ่งเด้อครับช่วงนี้ เพราะว่าก็สิไปโฟกัสเรื่องเห็ดซะมากกว่าเนาะ
จ้า
สวนก็เลยเอาแบบ ปลูกไว้พอกินก่อนครับผมเดี๋ยวก็พู้นล่ะถึง
รอฤดูหนาว
ตุลาพฤศจิกาพู้นแหล้วจั่งสิค่อยลงมืออีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ตำเครื่องกันครับผม
เกลือจังหน่อย
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เรียบร้อย อ๋อ ของเฮาก็เดือดแล้ว
น้ำยานางก็เดือดแล้ว แกงเห็ดนี่ใช้เวลาบ่โดนเด้อครับเพราะว่าพวก พวกเห็ดพวกหยังสุกไวครับ
สุกเร็วพี่น้อง
มื้อนี้กินมังสวิรัติเด้อพี่น้อง ปกติผมก็กินมังสวิรัติแหละครับเพราะว่าบ่ค่อยกินเนื้องัว เนื้องัวแพงโพด <laughs>
บ่มากินหมูหรอกพี่น้อง
เอ้ยอย่าว่าอย่าว่าเนื้องัวแพง เห็ดโลละห้าร้อยไป <laughs>
อุ้ย
อู้เห็ดละโงกขาวพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยครับ เออพุดะ สูตรเข้มข้นเลยครับเนี่ย
น้องเฮ็ดเผิง
เห็ดเพิงดอกเดียวไผน้อยสิได้เอาซ้อนไปตักถือเห็ดเพิงดอกเดียวนี่ มาเด้อพี่น้องกินนำกันครับผมแกงเห็ด ตอนแรกเว้ากันอยู่เด้อครับว่าสิไปแกงอยู่ในป่าผมก็สิ หิ้วของไปหลายอย่างแท้น้อ
ผักติ๋วเด้อค่ะพี่น้องใส่ไปเลย บวบเฮาค่ะ ใส่ให้น้ำเขาออกหวานๆ
แกงเห็ดสิบ่ใส่น้ำหลายเด้อครับเพราะว่าน้ำในเห็ดก็จะมีอยู่
จ้ะใส่น้ำ
มันสิมีน้ำในเห็ดอยู่แล้ว
เดี๋ยวน้ำเห็ดเขาก็ออกค่ะใส่น้ำน้อยๆอ้อเจาะอ้อเจาะนะพี่น้อง
เออเดี๋ยวน้ำเห็ดมันออกครับ
น้ำปลาแดกเด้อค่ะค่ะ เพิ่มความนัว
ตอนแรกว่าสิกินมังสวิรัติแต่พี่น้องตอนนี้ <laughs> ต้มยำขาหมู
ต้มยำปลาหมูไว้ กินมื้อแลงนะคะ กินเช้ากินแลงเลยนะพี่น้องหม้อหนึ่ง
กินเช้ากินแลง มื้อแลงบ่ต้องเฮ็ดเด้อครับกินตัวนี้เลย แซ่บบ่
แซ่บ ใส่
โอ้มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องแหมมื้อนี้ครับบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะเนาะ ถ้านึ่งข้าวเหนียวของ
หมู เนื้อ
แต่ว่าก็
ตุนตุนไว้แต่เช้าค่ะจนเนื้อเขา เปื่อยแหละพี่น้อง
ตอนแรกว่าสินึ่งข้าวเหนียวกินแกงเห็ดอ่างพี่น้องนี่บ่ได้นึ่งซ้ำ
ขาหมู ใส่ใบสมโมง โอ้ยเรื่อง ขาหมูใส่ใบสมโมง
ขาหมู ซื้อมาจากบาทขาหมู
ร้อยสามสิบบาท
ขานั่นนะ เขาบ่ได้สั่งเสียดายเนาะ ขาหมู นี่ตัวนี้พี่น้องกวางตุ้งครับกวางตุ้งปลูก
อยู่สวน
ทิมๆไว้อยู่สวนก็หลายเติบอยู่ดอก ปลูกไปรดแตะน้ำเอาครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้หยังเลยแบบ
ปุ๋ยเก่าเขามี
ก็เออปุ๋ยเก่าขี้งัวหลายครับก็เลยปลูกทิมๆไว้
พอได้กิน
รดแตะน้ำพอได้เก็บกิน เดี๋ยวรอรอกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องใส่เบิ่งแกงเห็ดเฮาโอ้ พี่น้อง
ไก่สุกแล้ว
ใกล้แล้วครับใกล้ได้กินแล้วสุกไวครับแกงเห็ดเป็นบ่จากน้ำที่น้อยๆครับตอนนี้น้ำเริ่มมีแล้วพอน้ำออกจากเห็ด น้ำมันสิเข้มข้นเด้อครับใส่ใบยะนาง
น้ำเห็ดก็ออกก็พอดี
น้ำเห็ดก็ออก เห็ดละโงก ปิดไว้ก่อนครับอีกจักหน่อย
สุกแล้วพี่น้อง ผงนัวเด้อค่ะ
อืมบ่ใส่บ่กินเด้อครับถ้าบ่ใส่บ่กิน
บ่แซ่บให้อยู่เบิ่งจัง
<laughs> มันบ่แซ่บ
ซีมก่อน โอ้ น้ำปลาบ่ต้องใส่พี่น้องพอดีแล้วค่ะ
อืมเพราะใส่น้ำปลาแดกปลาร้าแล้ว
จ้ะแล้วก็ใส่เกลือแล้วน้ำปลาบ่ต้องใส่ ผัก
ผักนี่ใส่ตอนสุดท้ายเด้อครับ เพราะเขาสลบสลบก็พอแล้วผัก
ปูลาว
โอ้หอมหอมหอมผักขาขึ้นมาเลยแหม โอ้ตาแซ่บคักพี่น้องเด้อ
เห็ดละโงกเห็ดละโงกพี่น้อง
อืม อืมสุกเรียบร้อยเด้อครับ
เทใส่ถาดเลยเด้อพี่น้อง นี่ นี่
โอ้หอมหอมหอมเบิ่งพี่น้อง เป็นตากินเนาะครับเนาะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับผมมื้อนี้แซ่บๆเลยครับ นี่แกงเห็ดละโงกนี่ครับพี่น้องพี่น้องเคยกินบ่ครับนี่
มาค่ะ
หม่ำหม่ำหม่ำปลาดุก ข้าวเหนียวเนาะตุ้ยเนาะ ใส่แซ่บปานใดเขาคือขายแพง
กินข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง
คือขายแพงแท้เห็ดละโงกกินมึง
หอม
ครับ
หอมเห็ดละโงก ใส่ไอ้บวบวบใส่บวบวบเข้าไปกับหวาน
หวานเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิถามไสลูกเต้าคือบ่มากินนำเขาตักกินต่างหากแล้วครับ
ก็กินก่อนนะพี่น้อง
เขากินก่อน
มันอยู่สวยค่ะ
ข้าวเช้าเด้อครับมื้อนี้
อืมหอม หอมเห็ดละโงกครับพี่น้อง เหลือไปจุ่มไข่
กิน กินหม่ำกันนะ พี่น้องหม่ำเด้อ หม่ำไข่ปลาเด้อบ่แม่นหม่ำจกมกเด้อครับ
สวยดีค่ะทำ
ต้มต้มเตาถ่านเด้อครับ
ผมเป็นชั่วโมง
ต้มเตาถ่านแล้วก็มาตั้งเตาแก๊สสุดท้าย ปีนี้ก็ถ้าเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องว่าสิได้ไป พะเยาบ่ แล้วนี่ กินบักพริกก่อน
ลูกโดด ลูกโดดพี่น้อง ใส่กับ แกงเห็ดละโงก
พี่น้อง
ฝนก็เศร้าตกมา หลายมื้อเนาะ บัดนี้ดินก็แห้งแห้งพี่น้องแห้งไวคัก เพราะว่าแดดแห้งยามเว็นมันดินเขาก็แห้งไว เห็ดก็เริ่มห่างๆบางๆแล้ว
เฮ็ดก็อยากบอกอยู่บ่มันแรงเนาะ
เขาอยากออกแต่ฝนบ่ตกใจ ฝนถิ่มช่วงหลายมื้อเป็นอาทิตย์เนาะ มันสิเท่าไหร่
เขาว่า
มันสิเท่าไหร่
อืม
เขาเบิ่งข่าว
อืม ฟังแต่นำข่าว ข่าววางใดก็ว่านำเขาไป
เห็ดละโงก จูมเห็ดละโงกขาว มีแต่เห็ดละโงกขาวเลยค่ะ เห็ดละโงกเหลืองบ่มีเลย
แกงเห็ด แซ่บอีหลีเนาะ
หอมเลย
แกงใส่น้ำยะนางเข้มข้นดีเนาะ
เข้มข้นใส่บวบกับน้ำเขาจะออกหวานๆจังหน่อย ซึ่งหวานเห็ดหวานบวบ
มันปลากับเสียบด้วย
มันเป็นยังไงบ้าง
อ่าตรงนี้ พี่น้อง
ขายที่ไหน
หึ นี่ก่อน
ขายละโงกขายยังไง
เช้านี่ก็ไปเลยครับเขาปลา
บ่ได้
ได้เห็ดเผิงมาดอกหนึ่ง <laughs> ได้เห็ดเผิงมาดอกหนึ่ง
เฮ็ดเตาออกเลยเนาะ
เห็ดยุดออกเลย
ดินเขาแห้งคักโพด มันอยู่ออกคน หาหลายนำ อืมเฮ็ดเกิดบ่ทันคน
ได้ผู้ใดก็อยากกินได้เห็ดเนาะ
มันแต่มีตลอดเด้อเนาะ เขาขายได้เนาะ
อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง
อิ่มแล้ว ไปต่อบ่ได้ละค่ะอิ่มแห้ง <laughs> แกงบักหลายพี่น้องแล้วแต่ขาขาเฮ็ดละโงก ไว้กินเที่ยงก็ได้เนาะ มันก็แซ่บพี่น้องแกงแบบนี้ค่ะแซ่บอีหลีใส่น้ำยะนางน้ำจักหน่อยให้เขาเข้มข้นนัวๆจักหน่อยค่ะ
เดี๋ยว เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยนะว่าบาเจิดกับสาวกิม อยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมบ้านโนนจำปา
ตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้อง
ตำบลชุมแสง บ้านเกิดบาเจิดก็โคราชนะครับอำเภอชุมพวง
จ้า
แต่มาอยู่นี่ครับยี่สิบปีแล้วมั้งเนาะ
จ้ายี่สิบกว่าปีละค่ะ
ยี่สิบปีแล้วครับ ยี่สิบต้นๆนี่นะครับเมื่ออายุนะครับยี่สิบต้นๆนี่มาอยู่นี่
คนสิห้าสิบแล้วบ่
บ่ สี่สิบ
สี่สิบสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดแล้วพี่น้องบ่นะ
น้อยๆนี่เด้พี่น้อง บ่ค่อนเท่าดอก เดี๋ยวสิ กินของหวานต่อเลยพี่น้องตาเสียบครับ นี่กะทิมันบอกกะทิกะทิลอยหนาเลยพี่น้องเสียบ
เตาควร
มันๆเลยของมักได้ตาส่วนนี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ด้วยครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาด้วยครับผม
เดี๋ยว เราก็มีคลิปลงเรื่อยๆค่ะคันบ่มีเฮ็ดก็จัก เฮ็ดกินเฮ็ดอยากนั่นแหละเนาะลงให้พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยว
คันเฮ็ดบ่ออกค่ะเข้าสวนเขาหยังไปจั่งซั้นแหละพี่น้อง
เดี๋ยวลาพี่ลาน้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ